นันทวันทุกคนที่เคารพรักทุกคนครับผม วันนี้นันทวันได้มาลงฉายลงจอที่ บ้านหนองบัวบานตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม งานบุญกระดูก100 วันงานฟรีครับ มิตรรักแฟนภาพยนตร์ของนันทวันที่อยู่ใกล้อยู่ไกล มีใจรักก็มาชมกันได้ครับ <coughs> กำลังตั้งเครื่องฉายตั้งจอครับ คืนนี้ แจ้งครับดิสโก้เทค มารับชมกันได้ครับผม ที่พิกัดบ้านหนองบัวบานตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ลงจอใหญ่ครับวันนี้จอใหญ่จอยักษ์ แต่ก็ กลัวอย่างเดียวฝนครับ น้องฝนน้องฝน ตั้งเขามาแล้วครับน้องฝน ยังไงก็ฝาก ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจครับ <coughs> ฝากติดตามนะครับ จอใหญ่จอยักษ์ครับนันทวันวันนี้ บรรยากาศ มันได้ครับ สวัสดีครับ นันทวันครับผม วันนี้ดีเจซาบะมาเองครับ อยู่ไกลอยู่ใกล้ มาชมกันได้ครับ ซาบะมาเองครับวันนี้จอใหญ่จอยักษ์ ดีเจซาบะมาครับวันนี้ ยังไงก็ รับชมมารับชมก็ได้ครับ งานฟรีครับงานฟรี คืนนี้ค่ำคืนนี้ ขอว่าอย่าฝนตกก็แล้วกันครับ จอโค้งสวย สวัสดีครับ ทั้งสอง รับชมครับผม มาชมนันทวันกันนะครับที่บ้านหนองบัวบานตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม งานฟรีครับ ถ้าใครอยู่ใกล้เชิญครับผม จอใหญ่จอยักษ์ครับนันทวัน วันนี้ดีเจซาบะมาครับผม เชิญได้นะครับ ใครอยู่ในเขตอำเภอใกล้เคียง มาชมมิกเซอร์ครับ สวัสดีครับ ไทม์พลวัฒน์ วาม ละวาสุขครับผม สวัสดีครับ ทุกเสียงทุกสายครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นันทวันภาพยนตร์ ที่หนองบัวบานครับวันนี้ <coughs> งานฟรีครับงานฟรี ใครอยู่ใกล้ เชิญมาชมได้ครับ วันนี้ ค่ำคืนนี้ เต็มรูปแบบครับเต็มจอ จอใหญ่จอยักษ์ <coughs> ขน เครื่องมือขน ทีมงานมาเต็มรูปแบบครับ ลงจอใหญ่ เครื่องเสียงเต็มระบบครับ ก็ มีของเล่นเพียบครับ เด็กๆชอบแน่นอน ร้านค้าร้านขายก็เยอะครับ ยังไงก็ มาเชิญมาชมกันครับผม มาดูหนังวันนี้ รับรองไม่ผิดครับ พื้นที่โล่งกว้างโอ่งโถงครับ ติดถนนดำถนนใหญ่ครับรถมาได้ รถเข้าใกล้ได้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมครับผม ฝากบอกเพื่อนบอกต่อ ฝากบอกเพื่อนนะครับวันนี้ครับวันที่ อะไรวันที่3 ตุลา ที่หนองบัวบานมีงานครับผมนันทวันจอใหญ่จอยักษ์ ก็เชิญได้ครับผม บอกเพื่อนๆมาเที่ยวครับ ฝนฟ้าน่าจะเป็นใจครับผม <coughs> ที่หลบฝนเยอะ เชิญได้ครับ เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวประมาณสัก5 โมงเย็นเทสเครื่องเสียงเดี๋ยว มาไลฟ์ให้ชมอีกครับผม ช่วงนี้ก็ ชมจอเปล่าไปก่อนครับ ช่วงเทสเครื่องเสียงเดี๋ยวมาไลฟ์ให้พี่น้องรับชมกันอีกครับ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก็ ขอบอกอีกทีครับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ในเขตรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เชิญครับผมเขตใกล้เคียงท่าตูม สำโรงทาบ สนม ศรีขอรภูมิเชิญได้ครับผม วันนี้นำจอใหญ่จอยักษ์มาลงพื้นที่ให้ ในเขต ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็ ให้สมศักดิ์ศรีครับ ท่านเจ้าภาพ เล่นใหญ่จัดใหญ่จัดจริงครับวันนี้ จัดใหญ่จัดจริงเจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับวันนี้งานบุญอัฐิบุญกระดูก100 วัน เล่นของใหญ่เลยครับวันนี้ ก็ เพื่อนๆก็ มารับชมกันได้ครับวันนี้มีหนังดีหนัง เด็ดมี 3-4 เรื่องครับหนังดี ผมก็ยังไม่ได้เช็คว่าหนังมีเรื่องอะไรครับ แต่เห็นว่ามี หนังเรื่องอะไร ดังๆเมื่อกี้นะครับ มีแน่ครับ หนังใหม่ครับหนังใหม่ หนังใหม่มีแน่ครับ ช่วงหัวค่ำก็จะประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้ลงจอ 4 โมง ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่วงค่ำๆช่วงลองเครื่องเสียงลองไฟเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูอีกครับผม ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันครับ ความมันคืนนี้รับประกัน โดยดีเจซาบะ ตัวจริงเสียงจริงมาจริงครับ ของแท้ครับ เครื่องเสียงรับรองแน่น ของแท้ครับ การันตีจากท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต บอกว่าจัดหนักจัดเต็มครับวันนี้จัดให้หนักไปเลย สำหรับ FC ท่านไหนที่ว่า หรือยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ท่านไหนที่ว่าอยู่ใกล้ก็มาถ่ายคลิปได้ครับ รับรองตอนเย็น 5 โมงเย็นขึ้นไปนี่ ของจริงครับ ของจริง มาดูเป็นเพื่อนกันนะครับหนังกลางแปลงนันทวันเหนือกาลเวลาครับ น่าจะเป็นเจ้าแรก น่าจะเป็นเจ้าเดียวที่ว่าอยู่ได้ยืนยงคงกระพันครับ ของนันทวันซุปเปอร์บิ๊ก น่าจะเป็นหนังกลางแปลงที่ว่าอยู่ได้แบบยืนยงคงกระพันเจ้าแรกเจ้าเดียวในเขตสุรินทร์ครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งชื่อเสียงกระหึ่มเหมือนเครื่องเสียงครับ พิกัด บ้านหนองบัวบาน ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นันทวันภาพยนตร์ งานฟรีชมฟรีตลอดงานครับ FC สาวกของนันทวันไม่ควรพลาด รถลามาสะดวกครับ อยู่ติดถนนใหญ่เส้นสีขอรัตนบุรี เชิญครับ เชิญครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ <coughs> วันนี้จัดจอยักษ์จอใหญ่มาเลยครับ เครื่องเสียงเต็มระบบ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ช่วงนี้ขอกราบลาสวัสดีก่อนนะครับผม เดี๋ยวเย็นๆ 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งลองเครื่องเสียงลองไฟ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ชมกันอีกครับ กราบสวัสดีครับผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็รอชมตอนเย็นครับ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูครับตอนเย็นๆ ช่วงสัก 5 โมง 5 โมงครึ่งครับ วันนี้ขอกราบไลฟ์เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมที่เป็นกำลังใจให้กันครับ